อะไรล่ะครับปุณณนันท์
ชนนภา
ชนนภาปุณณนันท์ครับอาจารย์ที่มากับนักศึกษามหาลัยเกิดครับที่ปรึกษาครับ ต่อข่าวอันนี้อีกทีนึงนะครับ เนื่องจากมีการเอาชื่อสมาพันธ์ไป แอบอ้างในการเปิดหมู่บ้านเสื้อแดง ทางสมาพันธ์ขอประกาศเสริมว่า นายอานนท์แสนน่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมาพันธ์หมู่บ้านเสื้อแดงอีกต่อไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสวัสดีครับ
จบครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ครับ คือต่อไปนี้นะครับทางสมาพันธ์จะแจ้ง นะครับให้พี่น้องได้รับทราบ นะครับทาง สื่อต่างๆนะครับว่าสมาพันธ์มีคณะกรรมการมีท่านใดบ้าง นะครับเพื่อจะได้สะดวกในการประสานงาน โดยเฉพาะนะครับท่าน เลขาที่ ท่านเดินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเบอร์โทรของท่านเลขานะครับคุณเก่งพริตพร นะครับ088นะครับพี่น้องครับ 0885186297นะครับ
อีกครั้งครับ
0885186297นะครับ ให้พี่น้องจดไว้นะครับถ้ามีอะไรก็ประสาน นะครับถ้าประสานคุณเก่งไม่ได้ก็ ทางวิทยากรท่านใดที่รู้จักนะครับก็ให้ประสานมาได้ทางวิทยากรก็จะโยนมาให้คุณเก่งนะครับเหมือนเดิม นะครับเพื่อพี่น้องจะได้ เข้าใจด้วยทั่วกันนะครับพี่น้องครับ และลำดับต่อไปนี้นะครับเราจะเข้าสู่นะครับเรื่องของการบ้าน